นะ ก๊อกสอง เมื่อกี้เดินไปเอามาอีกแล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ ลองชิมดูนะ ก๊อกสองก๊อกสองโคตรดีเลยดู ไง ร้อนๆเลย ก็อย่างที่พี่โคตรร้อนเลย แต่มันสุดยอดมากเลยนะ เดี๋ยวนี่ มันละ เอาอย่างนี้ ดูนะ โอ้ย มีความสุข งานฟรีงานบุญ เดินกินของฟรีโคตรมันบอกเลย แต่คนแซงคิวเยอะไปหน่อยไม่ค่อยชอบ เดี๋ยวไปหาน้ำกินแค่นี้